สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่นวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมโดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นอินเวสพบ คู พี เอส คู่ที่สองแมตช์พบแลงและคู่สุดท้ายสเปอร์พบแมนยูไนเต็ดแต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลนะเฮียเป็นกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวเดียวกันกับเราสามารถ add ไลน์มาได้ที่ แอท แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คือคู่ระหว่างอินเวสพบ คู พี เอส ก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีมชนะอินเวสแข่งเจ็ดนัดชนะสี่แพ้สามอยู่อันดับที่ห้าของตารางแล้วนั่น คู พี เอส แข่งแปดนัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งอยู่จ่าฝูงของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ฝ่ายชนะสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สองในห้าเกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงสามต่ำสองต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากอินเวสห้านัดล่าสุดชนะสองแพ้สามโดยเป็นสกอร์สูงสี่ต่ำหนึ่งส่วนทาง คู พี เอส ห้านัดล่าสุดชนะทั้งหมดโดยเป็นสกอร์สูงสี่ต่ำหนึ่ง ผลสกอร์ที่คาดอินเวสเปิดบ้านยันเสมอ คู พี เอส สองต่อสอง มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างแมตช์พบแลงก่อนอื่นเรามาดูดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านแมตช์แข่งสามสิบสี่นัดชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้ห้าอยู่อันดับที่สามของตารางส่วนทางด้านแลงแข่งสามสิบสี่นัดชนะแปดเสมอเก้าแพ้สิบเจ็ดอยู่อันดับที่สิบหกของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นแลงเป็นฝ่ายชนะสองครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งในห้าเกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงสองต่ำสามต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากแมตช์ห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยเป็นสกอร์สูงสี่ต่ำหนึ่งส่วนด้านแลงห้านัดล่าสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสี่ ผลสกอร์ที่คาดแมตช์เปิดบ้านเสมอกับแลงศูนย์ต่อศูนย์มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างสเปอร์พบแมนยูไนเต็ดก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้านสเปอร์แข่งสามสิบเจ็ดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ยี่สิบเอ็ดอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดแข่งสามสิบเจ็ดนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้สิบแปดอยู่อันดับที่สิบหกของตารางเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นสเปอร์เป็นฝ่ายชนะสี่ครั้งเสมอหนึ่งในห้าเกมหลังสุดโดยจะเป็นสกอร์สูงสองต่ำสามต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมเริ่มจากสเปอร์ห้านัดล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสี่ส่วนทางแมนยูไนเต็ดห้านัดล่าสุดชนะสองแพ้สามโดยเป็นสกอร์สูงสามต่ำสอง ผลสกอร์ที่คาดแมนยูไนเต็ดเฉือนชนะสเปอร์หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลยแต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย add ไลน์เฮียมาได้เลยในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวังเอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย